สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ทำกินเองง่ายๆ วันนี้เราจะมาทำเมนู ต้มจืดเต้าหู้ไข่หมูสับเห็ดรวมกันค่ะ วิธีทำไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ทำอย่างไรไปเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะมาหมักหมูกันก่อนนะคะ วันนี้เราใช้หมูสับ สามร้อยกรัมค่ะ ใส่น้ำตาลทราย หนึ่งช้อนชาค่ะ พริกไทยป่น หนึ่งช้อนชาค่ะ ซีอิ๊วขาว หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ซอสฝาเขียว หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ และน้ำมันหอย หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะคนคลุกเคล้าส่วนผสมนะคะ ให้เข้ากันดีเลยค่ะ พอเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็หมักทิ้งไว้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็เตรียมหม้อนะคะ แล้วก็ใส่น้ำประมาณครึ่งหม้อนะคะ รอเดือดสักระยะหนึ่งนะคะ ใส่สามเกลอลงไปเลยค่ะ พอน้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่หมูสับค่ะ ปั้นเป็นก้อนๆแบบนี้เลยนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะรอให้เขาสุกนะคะ พอสุกแล้วก็จะลอยขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ คนสักเล็กน้อยค่ะ ใส่เห็ดหอมลงไปเลยค่ะ เห็ดหอมนำไปแช่น้ำให้นิ่มก่อนนะคะ แล้วก็นำมาหั่นครึ่งค่ะ ใส่แครอทลงไปเลยค่ะ คนเล็กน้อยค่ะ ปรุงรสนิดหน่อยค่ะ เราก็จะใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ซอสฝาเขียว หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะรอให้เขาเดือดนิดนึงนะคะ ใส่ฟองเต้าหู้ลงไปเลยค่ะ ใครไม่มีไม่ใส่ก็ได้นะคะ นำไปแช่น้ำให้นิ่ม เราก็ตัดเป็นชิ้นๆเลยค่ะ พอเริ่มเดือดดีแล้วนะคะ เราก็ใส่เห็ดหิมะขาวลงไปเลยค่ะ ตามด้วยเห็ดเข็มทองค่ะ กดๆสักเล็กน้อยนะคะ ใส่เต้าหู้ไข่ลงไปค่ะ ใช้ประมาณสามหลอดนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้เลยค่ะ เราก็จะต้มเขาไปสักระยะหนึ่งนะคะ ใส่ต้นหอมลงไปเลยค่ะ เราก็จะรอให้เขาเดือดอีกนิดนึงนะคะ พอได้ที่แบบนี้แล้วนะคะ ก็พร้อมทานแล้วค่ะเพื่อนๆ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ทำไม่ยุ่งยากเลยนะคะเพื่อนๆ อร่อยมากๆเลยค่ะ ยังไงลองไปทำทานกันดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ